มาทำงานเร็ว ใครเขารีบทำงานกัน ไม่อินเลยอ่ะยายนี่ก็อีกคนจะสวยไปไหน ปี 2020 แล้ว แต่งอะไรเยอะแยะ เวลาจะทำงานยังแทบไม่มีเลย เย็นก็ต้องกลับบ้านลบหน้าละป่ะอ่ะอีนี่ก็ด้วย บำรุงสกินแคร์ จะบำรุงไปทำไม ลุยๆ เท่ๆแบบฉัน โบะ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 ก็จบป่ะ นี่ก็ไม่อิน นี่ก็ไม่อิน นี่ก็
ไม่อินใช่ไหมะ ก็ดูหน้าตัวเองสิ แป้งที่ทา แป้งมันเหรอ หน้าลอยมาเชียว ผิวหน้าเนี่ยสากกร้านกว่าผิวโต๊ะซะอีก แล้วมันจะอินได้ยังไง ลองใช้นี่ดีกว่า จะได้อิน
เห็นไหม Inn Beauty DD Vit C Matte SPF 25 PA บวกบวกใช้แล้วสวยอินทันที
ใช้ยังไงก็สวยอินทันที หาซื้อได้ที่7-Eleven นะจ๊ะ